สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี วันนี้มีงานจัดเก็บเครื่องมือนะครับเพื่อนๆ ฝนตกไม่สามารถจะทำงานด้านนอกได้ครับ เราก็ต้องทำการเคลียร์พื้นที่ก่อนครับเพื่อนๆ จัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยครับ ตอนนี้กระจัดกระจายครับ เพราะว่าใช้งานแล้วไม่ได้เก็บครับช่วงนั้นงานเยอะครับ เดี๋ยวก็ตัดเขาวัวตอนไข่น้องวัว ก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาครับ เดี๋ยวก็ฉีดยาวัวด้วยครับ พอดีวันนี้ฝนตก ก็เลยต้องได้ทำงาน ด้านในครับ ตรงนี้จะเป็นที่ โรงจอดรถนะครับเพื่อนๆ มีปั๊มลมมีทุกอย่างครับ นี่ครับ ก็จะต้องเคลียร์อุปกรณ์มาไว้ ตรงที่ว่าผมปูพลาสติกก่อนนะครับ แล้วค่อยจัดเรียงใหม่ครับ อุปกรณ์ก็มีครบทุกอย่างครับ แต่ตอนนี้ก็คือเราจะต้องจัดให้เรียบร้อยก่อนครับ เพราะว่าเวลาใช้งานจะได้สะดวกต่อการหยิบใช้ครับเพื่อนๆ ตอนนี้นี่ ปนกันหมดเลยครับ เพราะว่า มัน หลายอย่างครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยจัดเก็บ มีทั้งอุปกรณ์ไฟฟ้า มีทั้ง ประแจ ไขควง สว่าน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ